Sure thing. ผมรู้สึกผมแก้มแดงแพ้อะไรไม่รู้ทุกคนแพ้อะไรสักอย่างอะ ดีครับ <coughs> ผมอยู่แป๊บเดียวมากนะทุกคน อย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะอยู่นานนะจ๊ะ วันนี้นอนอิ่มมากเลยว่ะทุกคน อิ่มแบบอิ่มสุด My God โอเค ทานข้าวยังข้าวเย็นยังครับทานข้าววันไปละที่เรียกว่าข้าวตอนบ่าย3 โมง กว่าด้วย โอ้ขอบคุณครับ คือผมอะ กว่าจะกินอะไรกว่าจะทำอะไรวันนี้คือช้ามากช้าทุกอย่าง ช้าไปหมด เชบปึ๊บใส่แหวน แต่พวกคุณเก่งนะพี่ปูนชื่ออะไรนะคะทำไมมีแต่คนถามคำถามเนี้ย พี่ชื่อปูนครับทำไมครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หืมหืมหืม ทุกคนปูนอยากซื้อโคมไฟอ่ะมีโคมไฟอะไรเนี่ยป้ายยาวอ่ะ หมอดูบอกจะมีแฟนใส่เสื้อสีดำค่ะโหยเลิศครับผมเลิศเลยขอให้เจอคนนั้นไวๆนะ ทุกคนผมเริ่มชอบการแต่งหน้าแล้ววะมันแบบ ชินแล้วอะ แต่ถามว่าแต่งเยอะไหมก็ไม่นะครับเฮ้ยอะไรอ่ะหัวใจขอบคุณครับ น่ารักอ่ะ ดูผมไปเกาหน้าอะไรวะ ทุเรียนทุกคนได้ยินทุเรียนหมอนทองเหมือนกันใช่ปะ ได้ยินปะ Can you speak English? Sure. ได้ยินทุเรียนหมอนทองปะ มีใครได้ยินครับช่วยซื้อทุเรียนหมอนทองคุณตื่นเต้นว่ะ มันไม่เคยผ่านแถวบ้านบุญเลยเว้ย ตลกอะ ช่วงนี้ฉัน Live บ่อยว่าฉันคิดถึงพวกเธอยังไงล่ะก็เราไม่ได้เจอกันเลยเนาะ อุ้ย อยู่ไหนอยู่บ้านครับ แต่ไม่ได้แต่งหน้าอยู่บ้านเดี๋ยวออกไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนที่ค่ายฮะ จะเป็นสมัยอยู่ตอนเอไทม์นู่น จริงก็ไม่รู้จะแต่งตรงไหนอะนะเออเอาดีหน้าหมันไส้ปะ ผมไม่รู้จะแต่งอะไรเพิ่มแล้วอะ เพราะด้วยความ แบบช่วงนี้พอ เริ่มหันมาดูแลตัวเองเยอะๆก็ได้มาร์กหน้าได้อะไรบ่อยมันก็ไม่ค่อยมีรอยนะครับ How are you guys? How are you? You miss me? You miss me?